สวัสดีครับพบกับผมนะครับ1ซาโปนครปฐมนะครับศูนย์รวมจำหน่ายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศสภาพสวยๆ รับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็มนะครับ mix Yamaha mix Soundcraft mix Mackie mix Tascam นะครับสวยๆ มากๆ เรามีทุกเครื่องนะครับ นี่เลยสวยจริงๆนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นชุดของ Equalizer ของ Ramsa ครับที่จะต้องมีเลยนะครับ ตัวบนเป็น DOS นะครับ DOS เสียงดีมากๆเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ เป็น Yamaha นะครับ ตัวแรกตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักมีเอฟเฟกต์นะครับ MW8CX นะครับ แท้แน่นอนดูก็รู้ว่าแท้นะครับ ตัวถัดไปเป็น Soundcraft F1 Feeder 100 ครับ แล้วก็ตามมาด้วย Yamaha MW12CX ที่หาได้ยากมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวถัดมาจะเป็น Yamaha MG 166CX ยอดฮิตยอดนิยมที่เอาไปเล่น 8 ลายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Yamaha MG 166C ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ ตัวนี้เด็ดจริงครับ Soundcraft Live 42 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Zoom Studio Effect ร้องนะครับ ของญี่ปุ่น เสียงดีเสียงหวานนะครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วมาสวยๆ ทั้งกล่องแบบนี้จะเป็นใครไม่ได้ครับ Yamaha MG 24/14 FX Effect 2 ชุดสวยๆ ครับ นี่ไปกันเลยครับ Yamaha MW12 นะครับ ตัวนี้เสียงหวานมากๆนะครับ ต่อกับเอฟเฟกต์นอกรุ่นใดก็ได้นะครับ Tascam M08 Mix Studio ฟังเพลงร้องเพลงดีเยี่ยมครับ แล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ MW10 นะครับ แล้วก็ MW8CX นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาวSoundcraft ครับ Folio ครับ แล้วก็ตัวนี้สวยๆมาทั้งกล่องครับ Soundcraft Bright 8 ไมค์รุ่นแรกนะครับ กล่องเป็นหนังเลยนะครับกำมะหยี่สวยๆครับ สุดยอดเอฟเฟกต์ร้องในที่นี้ต้อง Yamaha SPX 990 ครับ เดี๋ยวเราจะยิงโปรแกรมให้ใหม่หมดนะครับ EQ Yamaha 31 ก้านนะครับ สวยๆ สวยที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับเอฟเฟกต์ร้อง Yamaha REV 100 ญี่ปุ่นแท้ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ DBX 166A อเมริกานะครับ ถ้าท่านใดชอบของสวยๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อโทร 082 329 2891 ครับ1ซาวโปมิวสิกนครปฐมนะครับ มีของดีๆ ของเด็ดๆ นะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมครับ เราทำจบ 100%ทุกเครื่องครับ ขอฝากไว้ด้วยครับผม ขั้นตอนการทำเครื่องก่อนจำหน่ายนะครับสำหรับลูกค้า1ซาวโปรทุกๆท่านครับ เมื่อเราได้นำเครื่องจากต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับทำการตรวจเช็คทุกเครื่องนะครับ แกะรื้อออกมาดูหมดเลยนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ ว่าตรงไหนจุดบกพร่องเราทำการแก้ไขนะครับ หลังจากเราตรวจพบจุดบกพร่องเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ทำการแปลงไฟนะครับ โดยทำการเอาหม้อเนี่ยไปทำไฟมาใหม่เป็น 220 โวลต์โดยตรงเลยนะครับ สามารถเสียบตรงจากเครื่องเราได้เลยครับ แล้วก็สำหรับมิกเซอร์นะครับ ในเป็นส่วนของ Yamaha นะครับ เราจะยกสไลด์ใหม่นะครับ เพื่อใช้งานกันแบบ 100%เลยครับ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ งานของเราทุกเครื่องจะต้อง 100%ครับ พร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่พร้อมซ่อมนะครับสำหรับการซื้อไปจากเรานะครับ อันนี้เป็นส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ เราทำการรื้อทุกจุดมาทำความสะอาดตรวจเช็คหมดนะครับ นี่เลย งานดีๆ จาก1ซาวโปรพร้อมรับประกันอีก 3 เดือนเต็มนะครับ สนใจติดต่อโทร 082-329-2891 นะครับ เรื่องเครื่องเสียงต้อง1ซาวโปรนครปฐมครับ